ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้มาต่อในเรื่องของกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ก็ครั้งที่แล้วนะครับหลายๆคนก็ส่งคำตอบมาในเรื่องของเกี่ยวกับ คำศัพท์นิยามคำศัพท์ที่เรียกว่าการ rebound นะครับ ก็มีนักเรียนคนหลายๆคนตอบคำถามมา ซึ่งทักษะการ rebound ก็ เป็นอีกทักษะหนึ่งที่นักเรียน เวลาเล่นบาสก็ควรที่จะมีความ เกี่ยวกับการปฏิบัติตรงนี้ด้วยนะครับแสดงให้ถึงความคล่องแคล่วว่องไวนะครับและเช่นกันวันนี้นะครับในกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับกติกา นะครับ ของผู้เล่นนะครับเช่นกันนะครับเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของกติกาแล้วก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนคำถามก็เช่นกันก็ก็เป็นเป็นลักษณะของการเกี่ยวข้องกับในเนื้อหาแล้วก็จะให้นักเรียนตอบคำถามมานะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีการเก็บคะแนนอยู่เรื่อยๆดังนั้นนักเรียน ก็ต้องพยายามติดตามนะครับเกี่ยวกับคลิปในเรื่องของความรู้ นะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่เรื่องยากเกินเลยเป็นเรื่องสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆขอให้นักเรียนได้ดูคลิปแล้วก็ติดตาม นะครับอ้าวมาเข้าสู่เรื่องของกีฬาบาสเกตบอล กีฬาบาสเกตบอลหลายๆคนจะต้องทำความเข้าใจว่ากีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่เป็นกีฬาปะทะ นะครับเมื่อมีการปะทะกันสิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมีกติกาค่อนข้างที่จะเยอะกติกาที่ตั้งขึ้นมาคือป้องกัน นะครับป้องกันหรือ save ตัวนักกีฬานั่นเองเพราะต้องยอมรับว่า กีฬาที่มีการปะทะกันนะครับบาสเกตบอลฟุตบอล หรืออะไรอีกมากมายที่มีมีการปะทะกันเมื่อมีการปะทะกันแล้วอารมณ์มันย่อมเกิดขึ้น นะครับเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นตัวในเรื่องของเกี่ยวกับกติกาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะคอยควบคุมเรื่องของนักกีฬาให้ save ในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะครับ วันนี้ ในเรื่องของกติกาบาสเกตบอลนะครับจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการฟาวล์ หรือการทำฟาวล์เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับกรรมการนะครับเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการบันทึกคะแนน นะครับ ในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ มันจะต่างกับกีฬาประเภทอื่นนิดนึงเพราะว่ากีฬาบาสเกตบอลนะครับกติกาจะค่อนข้างยิบย่อยค่อนข้างเยอะมาก นะครับเวลาการทำฟาวล์แต่ละครั้งนะครับกรรมการจะมีการบันทึกลงในกระดาษเรียกว่า score sheet score sheet นี่โอ้โหพูดง่ายบันทึกนี่ค่อนข้างละเอียดมากมีเบอร์ มีการทำฟาวล์ฟาวล์เพื่ออะไรครับฟาวล์บุคคลฟาวล์ทีม แต่ละฟาวล์บุคคลน่ะฟาวล์กี่ครั้งซึ่งกรรมการเนี่ยจะทำการบันทึกหมด นะครับพูดง่ายกรรมการบาสเกตบอลนี่ค่อนข้างจะละเอียดอย่างมาก นะครับ ในสนามนะครับ ในสนามเนี่ยกรรมการเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะ มีกรรมการผู้ตัดสินสามคน นะครับสามคนนะครับอยู่ในสนาม ส่วนที่เหลืออะไรอีก สองสาม คนก็คอยนั่งโต๊ะ นะครับคอยนั่งโต๊ะบันทึก score sheet คอยจับเวลาโอ้โหมันปลีกย่อยเยอะแยะมากมาย นะครับอ่ะคราวนี้ย้อนกลับมาพูดถึงในสนามก่อน ในสนามนะครับกติกาบาสเกตบอล พูดถึงฟาวล์บุคคลก่อน ฟาวล์บุคคล มีอะไรบ้างครับที่เป็นถือว่าเป็นการทำผิดกติกาหรือการฟาวล์ ตี ผลัก สกัดกั้นโดยที่ผิดมารยาทนี่ถือว่าเป็นการฟาวล์หมด เมื่อมีการฟาวล์เกิดขึ้น นะครับ ฟาวล์อย่างเช่นฟาวล์ไม่รุนแรงกรรมการก็จะทำไงครับให้ผู้เล่นนะครับที่ได้ฟาวล์เนี่ยส่งลูกด้านข้างสนาม นะครับนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นฟาวล์ที่ผิดมารยาทเกินรุนแรงเกินนะครับกรรมการก็จะทำการบันทึก นะครับบันทึก นะเป็นฟาวล์บุคคล นะครับถ้าเกิดฟาวล์ ครบห้าครั้งอันนี้ก็จะมีผลต่อผู้เล่นละ นะครับอาจจะต้องถูกพัก หรือต้องถูกออกจากการแข่งขันอันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่กรณี นะครับคราวนี้ มาพูดถึงเกี่ยวกับเมื่อ โดนฟาวล์หรือทำฟาวล์แล้วต้องเป็นยังไงบ้าง บอกแล้วว่าเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดสมมติมีการฟาวล์เกิดขึ้นถ้าเกิดไม่รุนแรงกรรมการก็จะให้ส่งบริเวณข้างสนาม แต่ถ้าเกิดเป็นการฟาวล์ที่มีลักษณะที่มีการทำคะแนนอยู่นะครับก็จะ ทีมที่ทำฟาวล์จะต้องถูกจุดโทษ นะจุดโทษอันนี้ก็ดูจากพื้นที่ของการทำฟาวล์เริ่มตั้งแต่หนึ่งคะแนนสองคะแนนและสามคะแนนแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หนึ่งกับสองคะแนนประมาณนั้นซึ่งอยู่ในอาณาบริเวณของบริเวณหัวกะโหลกอย่างเช่นนักกีฬาเนี่ยเลี้ยงมาอย่างดีเลยพยายามจะทำการ lay up shot จะทำคะแนนได้สองคะแนนใช่ไหมครับแต่เผอิญฝ่ายสกัดกั้นน่ะเขามาทำฟาวล์กรรมการก็เล็งเห็นแล้วว่าอ่ะอันนี้เป็นการทำผิดกติกาก็จะ โดนจุดโทษสองลูกนั่นเองซึ่งทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการเช่นกันส่วน คนที่ทำผิดกติกาหรือคนทำฟาวล์กรรมการที่คอยนั่งโต๊ะก็จะทำไมครับบันทึกเช่นหมายเลขสอง นะครับ ทำผิดกติกาก็จะบันทึกไป นะครับ นั่นเอง คราวนี้ เมื่อทำฟาวล์แล้วจุดโทษก็โยนไปนะครับถ้าเกิดได้เข้าได้ลูกละหนึ่งคะแนนนั่นเอง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การแข่งขันบาสเกตบอลพูดง่ายๆ กรรมการเนี่ย จะคอย stick อยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดมีการฟาวล์เมื่อไรกรรมการจะทำการทำไมครับหยุดเวลา หยุดเวลาเสร็จปุ๊บก็จะมาบอกว่าเอาฟาวล์อะไรเบอร์ไหนฟาวล์ทุกครั้งถ้าเกิดมีการฟาวล์จะมีการหยุดเวลานั่นเองถ้าเกิดปล่อยไหลนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นการเสียสิทธิ์ของผู้เล่นนะครับดังนั้นจงจำไว้เลยว่าถ้าเกิดมีการฟาวล์ เมื่อไรปุ๊บจะมีการหยุดเวลาทุกครั้งส่วนท่าทางของกรรมการอันนั้นก็แล้วแต่ต้องศึกษาเองว่ากรรมการเนี่ยแสดง action ท่าทางอย่างไรอย่างเช่นง่ายๆครับ พัก ตีมืออ่า walking อันนั้นก็แล้วแต่ท่าทางนะนั้นนักเรียนจะต้องศึกษาในเรื่องของสัญลักษณ์ ท่าทางมือต่อไปนั้นคลิปหน้าก็จะมีบอกเช่นกันสำหรับคลิปนี้นะครับ คำถามด้วยกันง่ายๆนะครับถ้าใครได้ติดตามชมตั้งแต่ต้น ต้นคลิปก็จะได้รู้แหละคำถามในคลิปนี้ถามว่ากรรมการการตัดสิน นะครับกรรมการการตัดสินในสนามมีทั้งหมด กี่คนหรือจำนวนกี่คนครับที่อยู่ในสนามทำหน้าที่ตัดสิน นะกี่คนข้อที่สอง นะครับ เมื่อกรรมการตัดสินแล้ว นะครับจะทำการบันทึกผลไว้ในอะไร นะครับเมื่อกรรมการทำการ รู้ว่าข้างไหนฟาวล์จะทำการบันทึกผลนะใส่ไว้ในอะไร ดังนั้น ส่งคำตอบมาครับมีกันสองข้อนั่นเองดังนั้นไม่ยากเกินครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับดังนั้นงานเก่าใครยังไม่ส่งก็ทยอยส่งมาในถ้าเกิดใครตามก็ศึกษานะครับดูจากคลิปย้อนหลังในทาง YouTube ก็ได้ดังนั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม